ที่ก็ถือโอกาสพูดไปถึงใน หัวใจพุทธศาสนาตามที่เขาเรียกกันเสียเลย ที่ว่าสัพพปาปัสสะอาการนังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนัง นี่ ใครๆก็ยอมรับว่าเป็นหัวใจพุทธศาสนาเป็นที่สรุปแห่งคำสอนทั้งหมดของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ แล้วมันก็ไม่ไปไหนมันก็มาเรื่องนี้อีก สัพพปาปัสสะอาการนังไม่ทำความชั่วทุกอย่าง มีความหมายของศีลอยู่เต็มตัว นี่ก็คือไม่ให้ตัวกูได้มีโอกาสแสดงฝีไม้ลายมืออะไรออกมา ก็เพื่อที่เราไม่ทำอะไรไปตามที่ตัวกูกูมันต้องการอย่างไม่ทำบาป ไม่ทำบาปทั้งปวง ที่กุศลสูปสัมปทานี่ ทำความดี หรือกุศลให้ถึงพร้อมนี่ ไอ้ความดีหรือกุศลนี่มันเป็นเรื่อง ที่เป็นข้าศึกกันกับตัวกูของกู เป็นเครื่องขูดเกลาตัวกูของกู อยู่โดยธรรมชาติ นั้นเมื่อเราไปมัวแต่ทำความดีอยู่นี่ มันก็เป็นการปิดโอกาสไม่ให้ตัวกูกูเกิดหรือว่าถูกกักขังไว้เหมือนกัน มันกักไว้ไม่ได้กินอาหารเลย ที่พอมาถึงสจิตตปริโยทปนังทำจิตให้ขาวรอบให้บริสุทธิ์ นี่คือบริสุทธิ์ เกลี้ยงไปจากตัวกูของกูเลย ที่เรียกว่าจิตบริสุทธิ์ผ่องใสหรือประภัสสรนี่ก็ตามหมายความว่าเวลานั้นมันไม่มีตัวกูของกู ถ้าทำได้อย่างสมุจเฉทประหารมันก็ไม่กลับมาอีก ทำได้อย่างไม่ถึงสมุจเฉทประหารมันก็หมดไปแต่บางส่วนหรือมันบางอย่างมันกลับมาอีก นั่นแหละดูให้ดีว่าหัวใจของพุทธศาสนา โอวาทปาฏิโมกข์3ข้อนี้ไม่มีเรื่องอะไร เป็นเรื่องกำจัดทำลายสกัดกั้นตัวกูของกูหรือว่าความเคยชินแห่งการเกิดตัวกูของกู ที่เราจะมองดูให้กว้างไปถึงมรรคมีองค์8 ความเห็นชอบ ดำริชอบวาจาชอบการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบเพียรชอบสติชอบสมาธิชอบอะไรชอบชอบแปดอย่าง ก็หมายความว่า มันตั้งไว้ถูกต้องทุกทุกอย่างทั้ง8อย่าง ดำรงใน จิตไว้ถูกต้องในลักษณะ8อย่างนี้ ดำรงตนไว้ถูกต้องในลักษณะ8อย่างนี้ ก็ไม่มีทางที่จะเกิดตัวกูของกูได้ นั่นจึงเรียกว่าเป็นอยู่ชอบ ชนิดที่ โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ ไอ้8หัวข้อนี้มันไปสรุปเป็นหัวข้อเพียงข้อเดียวว่าเป็นอยู่ชอบ เหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า อิเมเจภิกขเวภิกขุสัมมาวิหรยุง ถ้าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้จักเป็นอยู่โดยชอบไซ สุญโยโลโกอรหันเตหิหัสสะโลกก็ไม่ว่างจากพระอรหันต์ มันไปดูคำพูดเป็นคำเดียวว่าเป็นอยู่โดยชอบ เป็นอยู่โดยชอบขยายออกไปเป็น8มรรคมีองค์8ทุกข้อทั้ง8ข้อรวมกันแล้วก็คือการ เป็นอยู่ชอบชนิดที่ตัวกูของกูไม่อาจจะเกิด ก็เลยพูดได้เต็มปากว่า ไอ้คำที่พระพุทธเจ้าท่านตรัส เมื่อจะปรินิพพานอยู่หยกๆมันก็เล็งถึงเรื่องนี้ เรื่องการเป็นอยู่ในลักษณะที่ตัวกูของกูเกิดไม่ได้ เป็นอยู่ชอบในลักษณะที่ตัวกูของกูเกิดไม่ได้ คุณจำไว้ สัมมาวิหรยุงพึงอยู่โดยชอบไซ ก็ต้องถือว่าข้อนี้สำคัญมากคำพูดนี้สำคัญมากเพราะพระพุทธเจ้าท่านตรัสในวาระที่จะปรินิพพาน ถ้าเรียกอย่างภาษาชาวบ้านคือการสั่งเสียครั้งสุดท้าย คนแก่สั่งลูกสั่งหลานเป็นการสั่งเสียครั้งสุดท้ายแล้วก็ตายไปดับไปนี่มันมีความสำคัญ นี่พระพุทธเจ้าก็เหมือนกันเมื่อท่านจะปรินิพพานไปท่านก็สั่งข้อนี้ ให้เป็นอยู่โดยชอบและโลกไม่ว่างจากพระอรหันต์ เป็นอยู่โดยชอบ คือเป็นอยู่ชนิดที่ตัวกูของกูเกิดไม่ได้ แล้วก็แจกออกเป็นฝอยรายละเอียดได้8อย่าง เรียกว่าชอบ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 เนี่ย8อย่างด้วยกัน เนี่ยคุณดูว่าแม้แต่เรื่องอริยมรรคมีองค์8มันก็ไม่มีเรื่องอื่นนอกจากนี้
มาดีๆแล้วไปอย่าไปทำอะไรนะไปมาทางฟังพระธรรม
ทั้งหมดนี้มันล้วนแต่เป็นเรื่องปฏิบัติ ถ้าที่ยกตัวอย่างมาสรุปให้ดูเรื่อง ศีลสมาธิปัญญาเรื่องหัวใจศาสนาเรื่องอริยมรรคมีองค์8เรื่องการเป็นอยู่ชอบ ที่เรามองดูแม้ในเรื่องที่ว่าเป็นหลัก วิชาหรือทฤษฎีทั่วๆไปคือเรื่องอริยสัจสี่ คนโดยมากก็ต้องพูดว่า พุทธศาสนาก็คือเรื่องอริยสัจสี่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรตรัสรู้อริยสัจสี่ พุทธศาสนามีหลักอย่างไรก็คือมีหลักเรื่องอริยสัจสี่ แต่นี่มันกินความทั้งเรื่องวิชาและการปฏิบัติ คือบอกให้รู้ส่วนที่ควรบอกให้รู้ แล้วก็ชี้ให้ปฏิบัติในส่วนที่ต้องปฏิบัติ มันจึงรวมกันอยู่ทั้งเรื่องทฤษฎีและเรื่องปฏิบัติ ในเรื่องอริยสัจสี่นั้น แต่แล้วทั้งทฤษฎีและทั้งปฏิบัตินั้นก็ไม่พ้นไปจากเรื่องละตัวกูของกู เพียงแต่มันขยายออกไปให้เห็นโทษ เห็นความทุกข์ของตัวกูของกู แล้วก็ให้ เห็นวิธีที่จะ ละมันจะได้ก่อน แล้วทีนี้จึงลงมือละ